วันนี้เราไปทำอาชีพขายน้ำ
ขายน้ำต้องบอกนะว่าเป็นน้ำชงนะเดี๋ยวนึกว่าเป็นน้ำถังน้ำอะไรนะ
ไงกี้แกเห็นไหมกูบอกแล้ว
กูให้3-2ค่ะ
ทำไมหนูหัวล้านจังเลยลูกทำไมหนูหัวล้านจังเลยลูก
อะไรนะ
กูอยากตบกลางสี่แยกมานานแล้ว
ทำไมที่กระตุ่มด้ามจังเลยคะ นมชมพูแต่กระตุ่มดำนะจ๊ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการสตุ๊ดจ๊อบ
สตูจับค่ะ
หลังจากห่างหายไปนาน
นานเลย
คุณเอมเขาก็ไปเป็นนักร้องอาชีพ
นักร้อง อันนี้ก็ไปเป็นพิธีกรอาชีพอันนี้ก็มาเป็นพวกกลงานวัดอาชีพ
วันนี้ได้เลิกงามยามดี
สปอนเซอร์เข้า
สปอนเซอร์เข้าแหละก็มาถ่ายหน่อยวันนี้
เดี๋ยวขอคุยนอกรอบแป๊บนึงได้ป่ะเดี๋ยวเจียดคนละประมาณ40 บาทได้ป่ะ
ทำไม
ซื้อแผ่นรองหลัง
ทำไมอ่ะ
มันรองเท้าเหมือนมันหดเข้าอ่ะ หรือส้น
ไม้เขาเป็นเท้าเล็กเท้าคนจีนคนจีนแถว
อ๋อ ปานโน
เอาไปเล่นเลยเอาไป
ไม่รองเท้าที่เหมาะกับมึงคืออะไรรู้ไหม
อะไร
ตีนกบดำน้ำอ่ะ
ซื้อแล้วมีเหมือนกัน
น้ำเหมือนกบ
หน้ามึงเหมือนลิงกูยังไม่ได้เริ่มกัดเลย
ไม่จริง
มึง
หน้าเหมือนผีพาย
ไม่จริง
จริงจริง
พายเรือ
วันนี้เรามาทำอาชีพอะไรกันค่ะเพื่อนๆ
วันนี้เรามา ขายน้ำกันค่ะ
นี่แหละเป็นที่มาของผู้ชายขายน้ำ
กะเทย
ไม่เหมือนกะเทยอย่าบูลลี่ตัวเอง
สาวสอง
มึงเหมือนผู้ชายค่ะ
ไม่ได้แก
เอาตรงไหนเหมือนผู้หญิงชุด
เหมือน
ผมไม่ได้
คล้ายๆ
คล้ายๆปิงวันนี้เราไปทำอาชีพขายน้ำ
ผมฮะ
ขายน้ำต้องบอกนะว่าเป็นน้ำชงนะเดี๋ยวนึกว่าเป็นน้ำถังน้ำอะไรนะ
น้ำถังคืออะไร
ถังน้ำ
น้ำถังน้ำแบบ น้ำแกลลอนอะทำไมอะ
Water
ทุกคนพูดเหมือนกันหมด
ว่า
I have water <laughs> เรามาอยู่น้ำชองปังปิ้งปังเย็นอะไรอย่างงี้ตอนนี้เราอยู่ที่วัดสามพยาวรวิหาร
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะพูดแค่นี้
อะไรอ่ะแล้วข้างหลังกูเกิดอะไรขึ้นบ้างวะเนี่ย
เดี๋ยวไปดูกันว่าอาชีพเนี้ยเขาต้องทำยังไงกลุ่มลูกค้าคือใครการตลาดคืออะไรยิงแอดไปที่ใครบ้าง
ใช่
ไม่ต้องยิง
ไม่ต้องยิงแล้วเลเซอร์ต้องยิงปะ
ไม่ต้องยิงไม่ต้องยิง ต้องยิงหน่อยกำลังยิงอยู่
เอาไปเล่นซะ32
เมื่อกี้แกเห็นไหมกูบอกแล้ว
กูให้32 ค่ะ
ให้ 32อะไร
กูให้32ค่ะ
ไหน
อันนี้
เปลี่ยนอีกแล้วไหนอ้าว ปิงลี่มาละ
กูให้ 23
อ้าวไหนนี่แล้วนี่ให้ทำไม
อันนี้ขอลูกเลขทูบที่
เลขทูบไม่เกี่ยวถ้าไม่ถูกก็คือไม่พูดถึง
23
อ๋อถ้าไม่ถูกก็คือไม่พูดถึงแค่นี้ใครก็เป็นได้
นี่ให้จริงๆนะคะ23
แล้วครูก็ดูจริงเหมือนกันนะคะนี่
ไม่มึงกูซื้อแต่ตัวหนักๆทั้งนั้นเลยอ่ะ
หนักจริงมึงกับเลขอะไรนะประกัน
เสียใจว่ะ
ไม่แล้วถ่ายรายการอยู่แล้วมึงมานั่งเครียดเรื่องหวยเนี่ยนะ
ไม่คือกู
แล้วหวยไม่ใช่หวยอันนี้นะคือหวยใต้ดินนะคะ
แล้วกูซื้อไปเยอะ กูซื้อลอตเตอรี่ด้วยค่ะ 23อ่ะถูก
ถูกไหม
อ้าวเราเครียดอะไร
เท่าไหร่
ไม่อยากได้578เพราะกูฝัน
2,000กรีดตั้งแต่เช้าเนี่ยเราเต็มซิลหมดแล้ว
ไม่ต้องปิดแล้วถ่ายรายการก่อนไม่ต้องตื่นเต้นแล้ว
ตอนนี้เราอยู่ที่นี่แล้วที่ร้านคุณแม่สวัสดีค่ะ คุณแม่ชื่ออะไรคะ
เปิ้ลค่ะ
ชื่อเปิ้ลแม่เปิ้ลกับแม่อะไรอันนี้
โอเคค่ะ
แม่เกดกับแม่เปิ้ล แม่เกดกับแม่เปิ้ลเปิดร้านนมมากี่ปีแล้วคะ
30 ปีได้แล้วค่ะ
30 ปี
จ้า
โอ
30
ขายอ๋อ
้
เคยกรีดมั้งไหม
ที่การ์ดค่ะ
กรีดการ์ดนะ
ส้มจี๊ดเมื่อกี้จ้าจ้า
อะไรอ่ะ พี่คุย
เพราะส้มจี๊ดเมื่อกี้จ้าไง
เดี๋ยวให้ยิงก็ได้เดี๋ยวมันจะไม่แห้งเดี๋ยวก่อนไม่ต้องขยันเล่น
อ๋อนี่คือเปิดมาแล้ว30 กว่าปีแม่ขายอะไรบ้างคะ
ใช่ ขายปังเย็นขายน้ำปั่นปังปิ้งปังปิ้ง
จ้ะอยู่ตรงนี้ตลอดเลย
ตลอดเลย
ไม่ได้ไปไหนเลย
ไป
เมื่อ30 ปีที่แล้วอะเริ่มต้นจากอะไรก่อนนะแม่
กาแฟโบราณ
กาแฟโบราณ
อ๋อพวกโอเลี้ยง
ใช
โอเลี้ยงแต่เขาบอกว่าตอนเย็นๆเนี่ยเด็กๆแถวนี้จะเยอะมาก
่ ใช่ค่ะมีคอนโด
อ๋องั้นเราพาให้แม่ไปดูคอนโดกันไป วันนี้พวกหนูจะลองทำอาชีพนี้ดูหนูอยากรู้ว่าต้องเริ่มยังไงสูตรมันมีอะไรบ้างเคล็ดลับของแม่ที่แม่คิดว่าอร่อยที่สุดคืออะไรเมนู
แม่
โกโก้เย็นอร่อย
โกโก้เย็นอร่อยสุดเลยทำไมถึงโกโก้เย็นถึงอร่อย
เออ
เพราะช็อกโกแลตเราไม่เหมือนใคร
ทำไมถึงไม่เหมือนใครคะ
ฮะ เพราะแม่เคยทำเบเกอรี่มา
อ๋อ
ก็เลยมีสูตรเป็นของตัวเองเลย
แม่ก็ ช็อกโกแลตใช่
วันนี้หนูจะลองทำโกโก้เย็นโดยที่ไม่บอกสูตรกับเขาหรอกเนอะเดี๋ยวมีคนทำตามแม่แต่จะลองดูว่ามันอร่อยขนาดไหนกระเชียว
เออ
ได้ไหมจ๊ะ
ได้ค่ะ
ไปเราไปคอนโดกัน
เยี่ยมเลยคอนโดอีกแล้ว
คือจริงๆให้เขาชงตามได้เพราะผงอันนี้แม่คิดเองอยู่แล้วถูกปะ
ใช่ผงโกโก้อันนี้จะไม่เหมือนเจ้า
ผสมเอาไว้
อ๋ออันนี้ไม่เหมือนงั้นแล้วทำให้เขาดูได้
อื่น ได้
ขอดูหน่อยทำยังไงบ้างคะ
ใส่โกโก้ให้เข้มข้นเจ้าอื่น1ช้อนของเรา3
อ๋อ
แถวบ้านหนูใส่100 กว่าช้อนแม่
อีนิวชอบเวอร์ชอบเกทับขนาดป้าเขาขายของดีๆมึงก็ชอบเกทับ
เราเล่นนะ
แต่แม่เขาบอกว่าที่คนอื่นหนึ่งช้อนคือทัพพีนะ แล้วก็คนหนูคนได้ไหมหนูลองคนได้ไหม
คนได้เลยตีแรงๆลูกโกโก้มันจะเป็นเม็ด
ตีแรงๆเลยอะ โอ๊ย
โอ๊ย โอ๊ย โอ๊ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยร้อนมาก
อุ้
ร้อนมาก
ยคุณหนูแล้วคุณหนู
มึงลองดูมึงลองดู
ไม่ร้อน
เอาลองดูมึงเอาลองดูดิ
คุณหนู
คุณหนูนักร้อง
มึงดูร้อนจริง
คุณหนูนักร้อง
คุณหนูนักร้อง
หนูชิมเลยนะ
ค่ะ
อุ้ย
ใช่
ผู้ใหญ่แถวนี้หล่อเนาะ
ใช่
เนาะเป็นเอใช่ป่ะ อุ้ยอร่อย
ก็ใช่ที่เขาบอกสูตรมาคือตอนนี้เราได้สูตรแล้วแล้วก็เดี๋ยวอาทิตย์หน้าเจอเลยร้านตรงข้ามจะมาเปิด
แม่ชื่อร้านว่าอะไรคะ
ลูกคนเล็กปังเย็น
ลูกคนโต
ของหนูลูกคนกลางกันเลย
โอเคอันนี้ก็ได้สูตรแล้วแล้วอย่างอื่นทั่วไปก็ชงทั่วไปเลยเหรอแม่
ปังเย็นเราก็จะเอาอย่างเงี้ยไปปัก ก็จะเป็นปังเย็น
อ๋อแล้วก็โรย
ปังเย็นโกโก้ปังเย็นนมเย็น
อ๋อ
ปังเย็นอะไรหลายได้ทุกอย่าง
เนี่ยมึงอะถามเขาเพราะแถวบ้านเขามีแค่อะไรรู้ป่ะโรยน้ำแดงนี่5 บาทถือว่าแพงแล้วแถวบ้านเขาว่าแต่เรากินบิงซูกันป่ะแถวบ้านอะ
ป้าอย่าไปเชื่อพวกมันเยอะค่ะ
มึงอยู่ไหน
ตลกกว่าที่เคย
ไม่เราถ่ายไปการไปงาน
งานเหรอมึงบอกกูกิน5 บาทงานอะไรป้าเขายังหันมา
เดี๋ยวถามก่อนแม่ขายปังปิ้งน้ำชงอะไรเงี้ยอย่างสังขยาเงี้ยแม่ขายชุดเท่าไหร่
แล้วเอาน้ำขนมปังมาจิ้มอย่าง
มันร้อนมันร้อน
ร้อนโอเคอันนี้ไม่ได้ขายอันนี้ไม่ได้ขาย
ตก
อันนี้ไม่ได้ขาย
อย่านิดนึง
ต่อไปเมนูคือปังเย็นอ่ะใคร
ปังเย็นนมเย็น
ท
ต้องตวงไหมคะอันนี้ต้องตวงอะไรต้องตวงไหมคะแม่
พูดใส่ไหม
ประมาณ
หนูจ๋าทำไมหนูหัวล้านจังเลยลูกทำไมหนูหัวล้านจังเลยลูก
อะไรนะ
หนูรู้ว่า นี่กูอยากตบ กูอยากตบกลางสี่แยกมานานแล้ว อย่างนี้แหละเขาเรียกว่าตบกลางสี่แยก
ทำไมหนูสะโพกแคบ
บังคับให้ป้าบอกว่าหนูทำไมหัวล้านจังอะลูกอย่างเงี้ยมึงเป็นคนดีที่ไหนเนี่ย
ทำไมหนูสะโพกแคบจังเลย
อ่ะแป๊บนึงทำไมหนูสะโพกแคบจังเลยก็ถามพี่ปิง
มานี่ มานี่ทีนี้ ไม่ไหวกับมึงนะ
เขาขี้สงสัยกันมากร้านเนี่ย ทำไมพี่ตะตุ่มด้านจังเลยคะ
ใส่
ทำไมพี่ตะตุ่มด้านจังเลยคะ
เดี๋ยวมันพี่สั่งมา
เข้าหนูไปโดนอะไรมาลูก
เข่าหนูไปโดนอะไรมาลูก
นี่
เหล็กอะไรอยู่ที่หัวหนูลูก
แล้วก็ใส่อันนี้2ช้อนใช่ไหม
พูดดังๆ
เหล็กอะไรอยู่ที่หัว
ก็ต้อง
ไม่ใช่เหล็ก แม่ช่วยหนูด้วยแม่คุ้มครองหนูด้วยสิมันลุมกัดหนูแย่แล้วเนี่ย
นมชมพูแต่กระตุ่มดำนะจ๊ะ
ลูกจะพูดอะไร
หนูใส่รองเท้าไปเลยลูก
มึงแล้วเสีย โอ๊ย นี่
เออเก่งเก่งน่ารัก
ปกติหนูปิ้งหนูเผาลูก
แม่อีกคนนี้ อีกคนนี้ อ่ะเดี๋ยวเมนูต่อไปนะคะเราให้คุณแม่สอนทำเมนูปังปิ้งซึ่งยากมากเลย
ปิ้งจริงหรือปิ้งหลอกลูก
น้องเลือกให้น้องเจอล่ะ
ปิ้งจริงปิ้งหลอกคะ
ปิ้งหลอกค่ะมันเผาจริงเผาหลอกเอาแม่
เผารอบที่หนึ่งเผาหลอก
เผารอบที่หนึ่งเผาหลอก
หนูก็หยิบปังมาเลย
อย่าแกล้งได้ป้ามันขำไปหมดแล้ว
ขายตั้งแต่กี่โมงอะแม่
3 โมงเย็น
โอ้
เริ่ม3 โมงถึง5 ทุ่ม
ใช่
อ่ะอย่างแม่ขายน้ำอย่างเงี้ยสิ่งหนึ่งที่แม่ก็มีก็คืออันนี้เลย
เครื่องกรองน้ำ
เครื่องกรองน้ำเนี่ยตัวเนี้ยจะบอกว่าแม่ก็ใช้เหมือนกันอยู่แล้วแล้วอันเนี้ยคือจะเก๋กว่าอะไรรู้ไหมไม่ต้องมาก่อถ่านก่อเตาไม่ต้องใช้เตาแก๊สด้วยเสียบปลั๊กปุ๊บใช้ได้เลยใช่ไหมแม่
ใช่ ใช่เสียบปลั๊กปุ๊บ 3 นาทีใช้ได้เลย
3 วินาทีใช้ได้เลย
ค่ะ
เลิศมากแม่เครื่อง
ค่ะ
Philips Water ADD 6910 นี้นะคะ
ไม่ต้องติดตั้งเสียบปลั๊กแล้วก็ใช้งานได้เลยค่ะ
แล้วก็มีระบบกรอง RO นะคะทำความสะอาดน้ำด้วยแสง UV เลยนะจ๊ะแล้วก็ทำน้ำร้อนได้ใน
3 วินาท
3 วินาทีมีปุ่มป้องกันสำหรับเด็กนะคะกันน้ำร้อนลวกด้วย
ี และที่สำคัญนะคะเลือกอุณหภูมิและปริมาณน้ำได้หลากหลายรูปแบบกันเลยจ้า
เพียง 5 ข้อนี้นะคะเราก็จะได้ Philips Water ADD 6910 เข้าไปได้เลยนะคะ
ใช่คุณสมบัติครบครันมากๆ
ครบครันมากๆเลยแล้วราคาตอนนี้สำหรับคนที่อยากจะได้เครื่องกรองน้ำ Philips แบบแม่นี่นะคะจาก 19,990 เหลือ 16,300 บาทโอ้ราคาลดไปเยอะมาก
ค่ะ
แล้วอย่างเตาแก๊สแม่ใช้มานานยัง
เป็นเตาแก๊สอีกเหรอ
อุ้ยเอาละอุ้ย
เอาแล้วเอาแล้วแม่กูมาแล้วแม่กูเริ่มแล้ว
เอาแล้ว เอาแล้วแม่หัวเราะพี่คักเลยเหรอ
อ่ะวันนี้เราจะ on ก่อนโปร 9.9 จะได้ราคานี้ 16,300 บาทจาก 19,990 บาทจะได้ตัวนี้ไปเลยง่ายสะดวกแค่เสียบปลั๊กใช่ไหมแม่
ค่ะ
ถ้าใครสนใจนะคะอยากจะซื้อตัวนี้นะคะสามารถหาซื้อได้ที่ Shopee Lazada Central Online NocNoc บุญถาวรแล้วก็
เนาะ
Home Pro นะคะไปหาตามกันได้ทั่วประเทศไทยเลยค่ะ
แล้วก็สามารถเข้าไปดูสินค้าตัวจริงได้ที่เดอะมอลล์หรือโฮมโปรทุกสาขาเลยจะได้ราคานี้เลยใช่นะคะ
เอามาก อยากกินน้ำสะอาดสะอาด
พูดแค่นี้มันไม่ได้มีใน keyword ที่ลูกค้าส่งมาเลย
พอไปก็น้ำเราก็ต้องได้กินน้ำสะอาดมันเป็นคุณภาพมันซื้อสุขภาพให้ตัวเอง
อ่ะลองถามแม่คนนี้ดีกว่าแม่มาที่แม่เดินมาเชิญนี่แม่เชิญมานี่แป๊บนึง
แล้วนมชมพูก็
แม่มานี่แป๊บนึง
ตะตุ่มดำอีกอะ
อ่ะถามแม่ระหว่างเครื่องกรองน้ำกับอีนี่อันไหนสะอาดกว่ากันอ่ะ โอเค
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 ลูกค้ารักเลยอันนี้ ลูกค้ารักเลยยอมเลยเว้ยเพื่อลูกค้า
ยอมไปลูกค้ารัก
ยอมหน่อย
โอเค
อ่ะแอบถามแม่นิดนึงอุปสรรคของการเปิดร้านของแม่ย้ำอีกหนึ่งรอบคืออะไรบ้างคะแม่
เมื่อก่อนจะมีเทศกิจ
เทศกิจ
ใช่ อันนี้ก็บอกเขาว่าอย่างเงี้ยมันเป็นชุมชนนะอะไรเขาก็
อ๋อเป็นชุมชน
ผ่อนให้ได้
อ๋อเราก็เป็นรถที่สำลากเก็บได้เลยปกติใช่ป่ะ
ใช่เก็บไม่ได้จอดตาย
รายได้ก็ถือว่าเป็นแบบว่ารายได้ที่พอสมเหตุสมผล
ไม่ได้ ใช่
ช่วงที่ไม่ได้ก็คือจะเป็นช่วงหน้าฝนเพราะว่าเราต้อง
เก็บเร็วแล้วก็ลูกค้าไม่มี
ถ้าสมมุ ว่าใครอยากจะเปิดร้านแบบนี้แม่ว่าคุณสมบัติเขาต้องมีอะไรบ้าง
มีความสะอาด
ความสะอาดต้องอันดับหนึ่งเลย
และความอร่อย
ความอร่อยต้องมีอยู่แล้วความสะอาดเรายกให้เป็น
เครื่องกรองน้ำฟิลิป
ใครสนใจนะจ๊ะอยากจะมาหาแม่อันนี้อยู่ที่สามเสนซอย 5 ทุกวันหยุดวันจันทร์วันเดียวอยู่หน้าวัด
ทุกวันหยุดวันจันทร์วันเดียว
เออ
อะไรคะ
สามพระยา
สามพยาวรวิหารนะคะเปิดตั้งแต่บ่าย3 โมงถึง5 ทุ่มนะคะแล้วก็ใครสนใจเครื่องกรองน้ำสามารถเข้าไปดูตัวจริงได้ที่เดอะมอลล์แล้วก็โฮมโปรทุกสาขาแล้วก็ย้ำโปรโมชั่นอีกหนึ่งรอบวันที่9เดือน9นะจ๊ะจาก
5 ทุ่ม
19,990 บาทเหลือเพียง
16,300 บาทค่ะ
แล้ววันนี้นะคะรายการสตุ๊ดจ๊อบของเรานะคะก็ถือว่าได้ทำอาชีพนี้
เออ
มันไม่ได้ยากจนเกินไปแล้วมันก็ไม่ได้ง่ายจนเกินไปก็คุณสมบัติเหมือนที่แม่เขาบอกนะแต่ว่าต้องมีอะไรบ้างความอร่อยความสะอาดที่เหลือก็ทำเลที่ตั้งกันไป
อืม ใช่
วันนี้มีอะไรจะให้แม่
ก็วันนี้นะคะเราก็ลืมเอามา
ลืมป้ายมา
ลืมเอาป้ายมาแต่เรายังมอบเงินให้คุณแม่เหมือนเดิมแต่บอกว่าเดี๋ยว
เป็นจำนวนเงินเท่าไหร่
5,000 บาทค่ะนี่เดี๋ยวขึ้นป้ายตรงนี้เลยขึ้นป้ายตรงนี้เลยลืมหยิบมา เราเป็นคนได้ไหมครับ
ถ่ายรูปเหรอกินน้ำไหม ไม่กินน้ำได้เลยเหรอ
เป็นหวัดอยู่
เอ็มยังถ่ายอยู่เลยอ่ะ
เป็นหวัดเหรอมันมีน้ำร้อนๆด้วยนะอันนี้อันนี้นะ
เธอถ่ายกับใครบ้าง
อันนี้นะ ทุกคนเลยทุกคนเลยเหรอไหนเปิดแมสให้พี่ดูหน่อยพี่ไม่เคยเห็นหน้าพี่จำหน้าทำไม่ได้โอ้โห โอ้โห
ไม่อยากกินน้ำเลย
มันดูพี่ตลอดเลย จริงเหรอไอจีมันมีปุ่มไดเรกด้วยนะรู้ยัง อะไร อะไรนะ
บ๊ายบายน้องชื่ออะไรนะ
เอมชื่อเอม
น้องชื่ออะไรนะ
มอน
น้องมอนหนอน่ารักอ่ะอยู่โรงเรียนอะไรอ่ะ
เอม
เทพศิริน
มอนอยู่มออะไรอ่ะ มอโอ
มึงไปทำอาชีพกับน้องม่อนกันไหม
ทำอะไร
น้องเขามากินบ่อยไหมคะ
อยู่บ้านหลังนี้เหรอ
อ๋ออันนี้บ้านมอนเหรอก็อยากไปบ้านโดเรมอน แม่ว่าอันไหนเหมือนโดเรมอนวะคะอันนู้นกับอันนี้ อันนี้
แล้วกูชอบจังหวะแม่จังหวะแม่ดีมากเลยนะ
อันนี้ เราก็มอบเงินรางวัลให้คุณแม่ 5,000 บาทนะคะฝากกดไลค์
กดแชร์
กด subscribe
ปิงเลย ฝากกดไลค์
กดแชร์
แชร์ อ่ะผม subscribe เอง
ฝากกดไลค์
กดแชร์
กด subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ
เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ แม่หนู
อีนิวบอกอะไรนะอีนิวบอกอะไรนะ
หนูไม่ได้ดีต้นมะพร้าวหรอลูกวันนี้
แม่หนูแม่เป็นแม่หนู นะลืม มึงเก่งกว่าหัวอีกสภาพมึงตอนเนี้ย
วาย
อันนี้เป็นตะคริวหรือ
ทะเบียนรถอีกแล้ว83อ่ะ
อีกแล้ว
เออทะเบียนรถอีกแล้ว83อ่ะ
รถมึงมีกี่ป้ายทะเบียนมึงอะ
308
25ก็ทะเบียนรถมึง72ก็ทะเบียนรถมึง83ทะเบียนรถมึงอีกแล้ว มีกี่คันนี่
รถมีหลายคันค่ะ